โทษทีนะแต่คงต้องจัดการโมโรฮะตรงนี้แหละ
ฮิซุย พอได้แล้ว
หน้าที่ของนักล่าปีศาจนะ ไม่ว่ารับงานอะไรมาก็จะต้องทำให้สำเร็จลุล่วง
ก็อย่างที่ได้ยินนั่นแหละโทวะขอร้องล่ะถอยไปก่อนเถอะ
ฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอกถ้าคิดลงมือกับโมโรฮะจริงๆแล้วก็ฉันนี่แหละจะเป็นคนปกป้องโมโรฮะเอง
เออ
งั้นก็ช่วยไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นทางนี้ก็จะเอาจริงด้วยเหมือนกัน
เอ๊ะเอาจริงเหรอเดี๋ยวสิเฮ้ย
กระดูกบิน
โทวะ
โมโรฮะ
เป็นการประลองที่สนุกสุดเหวี่ยงไปเลยถูกใจข้าเหลือเกินสมน้ำหน้านะอีหนู
ถ้างั้นองค์หญิงจะรับคนพวกนั้นเข้ามาเป็นทหารรับจ้างของนายท่านจริงๆหรอครับ
ไม่มีทางเป็นไปได้หรอกเพราะยังไงซะท่านพ่อก็ไม่อนุญาตอยู่แล้วเพราะมันเป็นเรื่องโกหกมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่นะ
งั้นเหรอครับ
เออเออเจ้าน่ะเป็นใครกันน่ะ
ข้าคือหัวหน้ากลุ่มนักล่าปีศาจ มีนามว่าโคฮาคุขอรับ
โมโรฮะ โมโลฮะ
เอาละเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อย
เท่านี้พวกเราก็จะได้เป็นทหารรับจ้างแล้ว
จำว้าว
ทำไมกัน โหดร้ายเงินมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ ทั้งที่ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าชีวิตแล้วแท้ๆน่ะ
โย่โทวะ ข้ายังอยู่นี่นะ
เอ๊ะ โมโลฮะแต่ ทำไมล่ะ แล้วที่อยู่ตรงนี้
ก็ข้าเองนะสิ
อ๋อ
ทาเคจิโย
เปลี่ยนตัวตามแผน ส่วนกลิ่นก็แค่ใช้เจ้านี่ก็สมบูรณ์แบบ
โทวะ
โอ้
ที่จริงแล้วการประลองวันนี้มันมีเบื้องหลังอยู่นะ
เบื้องหลัง งั้น หมายความว่าทุกคนแกล้งล้มมวยกันเหรอ
ก็ตามนั้นแหละ
ทั้งหมดนี้เป็นการวางแผนเอาไว้หมดแล้ว
ถ้าหากชนะการประลองเราจะได้เป็นทหารรับจ้างของนายท่านงานนักล่าปีศาจก็จะมั่นคงยิ่งขึ้นยังไงล่ะ
ไม่มีทางเป็นแบบ